สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับสาวปอตรี ไล่ขยี้ไม่มีหยุดนะครับไม่หยุดเลยนะครับคราวนี้ เป็นยังไงครับกระดานที่หนึ่งครับ สาวปอตรีสู้กับหมากฮอตขั้นเทพนะครับหมากฮอตเกมเดินไวๆ นะครับวันนี้ จะได้กี่กระดานนะครับเล่นกันหกกระดาน สาวปอตรีจะไล่ขยี้ได้กี่กระดาน ลองติดตามครับกระดานที่หนึ่งนะครับ สาวปอตรีเดินได้ไวเหมือนกันนะครับโปรแกรมชวนเดินไวก็ต้องเดินไว แต่จบไปเช่นเดียวกันนะครับ อืมเข้ากินฟรีแล้ว กระดานที่หนึ่งนี้คงจะ กำชัยชนะไว้ในกำมือแล้วสำหรับสาวปอตรี นี่ครับ เข้าฮอตก็เข้า ยากลำบาก เข้าไปแล้วก็ ไม่มีคุณค่าอะไรนะครับ ครับสังหารฮอตครับเรียบร้อยครับ สาวปอตรีขึ้นนำหนึ่งศูนย์ครับ มาชมกระดานที่สอง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม หมากฮอตขั้นเทพ ในแมตช์นี้ครับ เล่นกันยาวๆหกกระดานเต็มอิ่มเลยครับ นะครับเป็นการสกัดที่ดีมาก สาวปอตรีสาวปริญญาตรีครับสาวสวยท่านนี้ มาหลายครั้งครับ มาทุกทีไม่มีพลาด นะครับยังจะเข้ากินฟรีอีก นี่ครับสุดยอดครับ ยังจะกินฟรีอีกนะครับ สุดยอดจริงๆ เซียนเดินไวมาฮอตขั้นเทพ ครับ ไล่ขยี้ไม่มีหยุดเลยครับดูสิครับ กินอีกหมดนะครับขึ้นนำสองศูนย์ครับ มาชมกระดานที่สาม ใจจะเอาทุกกระดานเชียวหรือครับมาดู สาวปตรี บัณฑิตสาวนะครับจบปริญญาตรี อืม กระดานนี้ยุ่งๆนิดหนึ่งนะครับ นี่ครับ ยังดูไม่ออกว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะ ในกระดานนี้ครับ อืม อืมครับ โอ้โห คราวนี้ เซียนขั้นเทพนะครับ เล่นงานแล้วครับ ต้องกินนะครับ แล้ว จากการขั้นเทพกินสองคืนจบเหมือนกันนะกระดานนี้นะครับ สาวปอตรีกำลังจะเป็นฝ่ายพ่าย ในกระดานนี้ครับ ขั้นเทพตีไข่แตกหนึ่งสองครับ มาชมกระดานที่สี่ โอ้พลาดจนได้นะกระดานที่สามนะครับ สาวปอตรี โดนขั้นเทพไล่ ตีไข่แตกครับ กระดานที่สี่จะเป็นอย่างไร จะยอมให้ ขั้นเทพชนะอีกไหม อืม โอ้ครับ แบบนี้ขั้นเทพก็ลำบากเหมือนกันนะครับ ไปแล้วจะเข้าฮอตอีกแล้วสำหรับสาวปอตรี เรียบร้อยนะครับ นะครับ เรียบร้อยครับสำหรับกระดานนี้ จับแพ้ให้แพ้ตอนนี้เลยก็ได้นะครับอ้าวดูให้จบแล้วกัน เรียบร้อยครับ สาวปอตรีขึ้นนำสามหนึ่งครับ กระดานที่ห้า กระดานที่ห้านี้ก็ เห็นได้ดีครับรัดกุมมากสำหรับสาวปอตรี อืม อืมนะครับ กระดานที่ห้านะครับกระดานนี้ โอ้โหครับ ขวางทาง ไม่ให้หมากฮอสขั้นเทพเข้าฮอตได้นะครับ เดินมาอุดกันตรงนี้แหละ ครับขั้นเทพก็กำลังกำลังจะจนมุมครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมมาถึงตอนนี้ครับ ครับเรียบร้อยครับ จบกระดานที่ห้า สาวปอตรี นำขาด สี่หนึ่ง ครับ มาสู่กระดานที่หกกระดานสุดท้าย วันนี้ เบ็ดเสร็จเด็ดขาดจริงๆนะครับ ปล่อยให้ขั้นเทพได้ ชนะเพียงกระดานเดียว ส่วนกระดานสุดท้ายนี้จะเป็นยังไงครับ นี่ครับ เป็นทรงนี้ก็ สาวปอตรีก็จะเข้าฮอตอีกแล้วครับนั่น ปิดเกมสวยงาม นี่ครับ โอ้เรียบร้อยแล้วครับ ก็กำลังจะ จบเกม ที่สวยงามมากนะครับ จบเกมสาวปอตรีชนะขาดลอย ห้าหนึ่ง ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ